สวัสดีครับผมอยู่กับสองบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้อง พี่ วันนี้ ปลาหวานพี่น้อง แล้วก็ ปลาหมึกพี่น้องไป บ่ทันได้ย่างอยู่ครับผม แล้วก็ตำบักแตงครับผมเนี่ย ตำบักแตงไฟกำลังฮ้อนครับผมเดี๋ยวถ่าย่างก่อน เดี๋ยว ใส่ถา มาเจียวเนาะ แม่นบ่ เจียวนี่ข้าวเหนียวพี่น้องนอนในห้องนี่ เอาย่างก่อนพี่น้องนี่เพิ่นนอนถ่ากินอยู่นี่ นอนถ่ากินแล้ว ถ้ากินปลาหมึกย่างน้ำพอเพิ่นว่า เดี๋ยวพอย่างให้กินเด้อ ใจเย็นๆได้กินแน่นอนเนาะตั้งห้องไว้นี่ ข้าวเจ้าพี่น้องมื้อนี้กิน ข้าวเจ้าพี่น้องเอาเป็นหม้อเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นก็ ตักข้าวถาก่อน อืมนี่มันว่างบ่ละเจียวตั้งห้อง กินกับตำบักแตงแซ่บๆ เอาข้าวใส่ก่อนเอาตาบอดข้าวใส่ก่อน เดี๋ยวเอาข้าว เอาข้าวใส่ก่อนจังค่อยถาปลาหมึก มันสุกก่อนเอ้า กินไว้ทีเดียวนี่ คนละอันได้หรอ นี่ นี่ของเพิ่นเด้อพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาให้เดี๋ยวเอาปลาหวานให้นี่ ตัวน้ำสุกแล้วพี่น้องปลาหวาน เอาปลาใส่นี่นี่ปลาเออนั่น กินปลาหวานถา ซ้ำปลาหมึกสุก เดี๋ยวพอพี่ก่อนนี่พี่น้อง ย่างปลาหมึกครับผม ปลาหมึกแห้ง แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามา ตำบักแตงครับผม โอ้ย ลืมพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ที่ เสือสิบเอ็ดตัวพี่น้อง กับปลาหมึกแห้งคือสิเข้าท่าผมบ่ อืม หอมยาพี่น้อง สมุนไพร มือรับซ่อน เสือสิบเอ็ดตัวพี่น้องเพราะเป็นยา ฮะเบิดแล้วบ่ที่เบิดไว้แท้วะ อืม เบิดไว้แท้ เอาในผู้ละตัวเด้อ นี่พี่น้องปลาหมึกแห้ง เดี๋ยวพอเขาใส่อีกก่อน อ๋อคือกินเบิดไว้แท้ตาบอดเนี่ย เอานี่ปลาหมึกแห้งลงบัดนี่ ปลาหมึกแห้งลงเอาพูละตัวเลย เอาตับบ่ได้แล้วเอาเบากระเจียวตัวนี้ นั่นสุกแล้ว กินหอมๆเอานี่ ปลาหวาน นี่เนี่ยปลาหวานหวาน เอากินบัดนี่พอกินน้ำแน่ที่ล่ะ อืมพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง กับตำบักแตง ย่างไปน้ำพี่น้อง อืม นี่หันละ เดี๋ยวพ่อกินอีก บ่ไหว เดี๋ยวสิแค้นเขา ลองน้ำน้ำพี่น้องเลย กินข้าวเจ้ามันต้องกินน้ำน้ำ อืม เอาบ่เอา เอานี่ อืมเดี๋ยว นั่งดีๆอืมคือบ่าวข้าวเจียวนี่นั่ง ถ้ากินน้ำพอ สุกแล้ว อืมครับครับ หอมหอยอืมอืมหอนหอนหอน อืม โอ้ เสียนบ่คามือเนาะนี่ ม้างรถไถเมื่อกี้พี่น้อง สงสัย เสียนเหล็ก คามือ จานที่สอง อืม นี่มันฮ้อนพี่น้อง กินแบบมันฮ้อนมันจังแซ่บพี่น้องปลาหมึก ยังฮ้อนอยู่ อืม กรุบกรุบอืม อืม กินน้ำก่อน เดี๋ยวแขนเขา สองจานพอพี่น้องเลย อืม ดูกรอบเนาะ มันสุกกว่าเด่น อืม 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 แซ่บครับพี่น้องเลย ย่างปลาหมึกแห้งกินกับตำบักแตง สุดยอดเลยครับผม อ่ะสำนีละพี่น้องเลย มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับผม ส่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณสำหรับท่านคนติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม